ไลฟ์แบบพาเขาเที่ยวแล้วค่อย
โอเค ไปริมน้ำเนาะไปพี่แป๊ะขาไปเร็ว
บรรยากาศที่นี่อย่างนี้ไป
ตอนนี้เราอยู่ที่ปราสาทเชอลียองนะคะ ข้างหลังของเราตรงนี้เนี่ยก็เป็นแม่น้ำ เจนีวาจ้ะฮะ แม่น้ำเลยนะ ฮะ เป็นทะเลสาบเจนีวาข้างหลัง
แม่น้ำไม่ใช่
ไปไม่ใช่แม่น้ำไอเราก็แม่น้ำโอ๊ยตายละนี่เดี๋ยวให้ดู
ทะเลสาบ
พี่ฝ้ายมาแล้ว
สวยมากดูบรรยากาศหิมะบนยอดเขากำลังละลาย
เนี่ย ดูบรรยากาศโอ้โห จริงๆสวยมากๆเราต้องไลฟ์นะหาอาหารแบบสายตามาฝากเพื่อนๆทุกคน
พามาเที่ยวด้วยกัน
เจอไหมคะ
นะทุกคนก็จะได้มาเที่ยวกับเราด้วย
รอบหน้าค่อยมากับเซวาไป
จริงรอบหน้าค่อยมากันกับเซวา
ไปค่ะไปดูข้างในค่ะ
ไปค่ะ
เราเรียกบอลมา
วันนี้อากาศกำลังดีมากๆ เมื่อวานหนาวเพราะว่าขึ้นเขา วันนี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ อากาศกำลังดีนี่ระหว่างนี้เราก็ รอที่จะเดินลงไปถ่ายรูปกันข้างล่างเดี๋ยวรอพี่วุ้นเส้นก่อน ไหน ข้างล่างถ่ายสวยกว่า
เออมันเลิศมากพี่หนิงเป็นไงบ้าง
มันเลยจริงๆ happy มากอะออกมาอย่างนี้แล้วรู้สึกแบบเนาะ
เนาะ ก็จะหาแฟนเป็นตัวแทนจะได้พามาเที่ยวด้วย
หาแฟนเป็นตัวแทนจะได้พามาเที่ยวด้วยใช่ถูกต้อง
ใช่ เขามาคนเดียวอ่ะ
มันเหงานะ
ไม่มีใครถ่ายรูปให้เลยอ่ะแม่เหงาคนเดียวในห้องอ่ะ
แต่ รูปพี่แป๊ะเยอะสุดเลยนะ
ไม่พูดถึงในห้องค่ะ
ในห้อง โห
นี่อันนี้ตัวแทนนี้มาเป็นครอบครัว
อันนี้มาเป็นครอบครัว
นี่ เป็นยังไงบ้างคะได้มาเที่ยวกับเซวา
เป็นไงบ้าง
เลี้ยงดีมากเลยค่ะ สนุกมากทริปดี
เนาะสวยมากเลยเนาะ
สวย ไปแต่ที่สวยๆ
ฝากร้านหน่อย
อย่าลืมนะคะ สนใจสมัครตัวแทนนะคะ สั่งซื้อได้ที่ LINE @sewa98 ค่ะ
เอ๊เซวา98นะคะ โหคือแค่อาหารตานี่ก็แบบว่า สุดมากอะสวยบ้างกล้วย
มากค่ะ
เฮ้ย
สวยแบบ
สวยแบบสวยบ้าไปเลยอะ
สวยอยากยืนจ้องแบบ
เดี๋ยวนี้ คือในกล้องอะมันจะเห็นแบบแค่ตามเลนส์กล้องอะแต่จริงๆคือแบบ
สวยกว่ากล้องมากอะ
คื อใครเครียดๆอะแค่นั่งมองอะ
จริง
มันคือสุดมากอะ เดี๋ยวนะดูดิเดี๋ยวจะเปิดรูปใหญ่ เนี่ยคือถ้าสมมติมองอย่างที่หนิงมองอะแบบ เขาเรียกอะไรในมุมกว้างอะโอ้โหมันแบบ คือข้างหลังอะมันเป็นภูเขาที่มันยังเป็นหิมะอยู่ สวยจริงๆสวยมากๆอ่ะ โห เฮ้ยแค่แบบใช้ตามองก็แบบว่าคุ้มแล้วอะ สวยไหม
สวยมากเลยค่ะ
สุดอะเขาถ่ายรูปกันตรงไหนนะคะ ดูดี ดูดี ใครหนิงเที่ยวเผื่อนะใครไม่ได้มาเที่ยวหนิงเที่ยวเผื่อนะ นี่หนิงพาไปหนิงพาไปโอ้ย หงกินน้ำอยู่ สวยมาก วิถีชีวิตคนที่นี่นะคะเขาก็ยังคงใช้แบบว่าจักรยาน
Wer weiß, wenn wir nächstes Mal wieder da sind.
สวยมากอ่ะ
Nicht möglich.
คือถ้าได้เห็นเหมือนที่หนิงเห็นนะแบบตาเปล่าอ่ะ โหคุ้มเลยอ่ะ ความเครียดนี่หายเลยอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะตรงนี้ก็คือทะเลสาบเจนีวาไอ ข้างหลังนะคะที่เขาสร้างเอาไว้อันเนี้ยเขาสร้างเอาไว้สำหรับแบบว่าเก็บภาษี
มุมนี้นะเดี๋ยวมาต่อเลยนะ
มุมนี้เหรอคะถ่ายมุมนี้เหรอแล้วช่างภาพอยู่ไหนอะคะ
นี่
ช่างภาพอยู่นู้นค่ะใต้ต้นไม้
อ๋อโอ๊ะ
เรามี
แล้วก็
ไหนนะ
ช่างภาพบริการด้วยนะคะพูดถึงเรา
ยิงมา
อ๋อนี่ช่างภาพอยู่ตรงนี้
exclusive
แล้วก็ยิงมาอะไรอย่างเงี้ยเลย
แล้วก็ยิงมาโห
บอกมุมสวยมาก
ที่สุดแล้วแล้วพี่แป๊ะถ่ายคู่กับใครคะ
ไม่เป็นไรค่ะคนเดียวค่ะ
พี่แป๊ะถ่ายคนเดียวนะคะพี่แป๊ะลงไปเลยสิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้พี่น้ำกับพี่เชษเขาสวีทกันอยู่
นู่นแล้วนู่นนู่นนู่นสองคนนู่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 น
อันนั้น partner ของเซวาอีกหนึ่งท่านนะคะ
นะคะนี่
เห็นไหมเขามาเป็นคู่คู่เธอ
เขากันมาเป็นคู่คู่กันหมดเลยแล้วที่เนี่ยดูดิมันมีตัวเนี่ยมันต้องอยู่กันเป็นคู่คู่นะเขาเรียกว่าอะไรนะห่านหรือหงส์หรืออะไรป่ะ เขาจะอยู่กันเป็นคู่คู่ตลอดนะถ้าตัวใดตัวหนึ่งมันตายในตัวหนึ่งก็จะตายจากไปนี่เป็ดหรือหงส์
อันนี้น่าจะเป็ดอันนู้นนะหง
ไหนหงส์เหรอเออเนี่ย
ขาวๆนะ
โหนั่นไงเป็นคู่คู่เลยนะเลิศ
รอด
เออ
ไปก่อน
อ่ะพี่แป๊บไปก่อนเลยแป๊บไปก่อนเลยเดี๋ยวหนูจะไปต่อ
รอพี่กล้วยก่อนดี ว่า
ชอบไหมพี่เชษ
มากเลยครับผม นี่วิวมหาชนมากเลยครับ
เนาะคือในเนี้ยในกล้องอ่ะมันดูไม่สวยเท่าแบบเขาเรียกว่าเท่าตาจริงอ่ะ
เห็นจริงๆนี่ดูช่างกล้องเราหาแทบไม่เจอครับ
ดูดิดูตากล้องดิ
ไปถ่ายตรงมุมนู้นทะลุต้นไม้มาอีกทีนึง
โอ
แล้วก็ไปที่วิวปราสาทนู่นอีก
้
สุดยอดมากครับ
สุดอ่ะ หาไม่ได้แล้วนะแบบเนี้ย
ไม่ได้แล้วครับแบบนี้
ยังไงคะ
ต้องมาเที่ยวนะ
นี่พ่อทีมเลยใช่ไหมคะ
สวัสดีครับทุกท่านครับผม เป็นยังไงพี่เชษบอกนี้ขายเซวา
อยู่กับเซวามากี่ปีแล้วพี่เชษ
ผมอยู่มา6 ปี 7 ปีแล้วครับ ใช่ครับพร้อมเซวาครับ ก็คือเติบโตมาเรื่อยๆทุกปีนะครับตอนนี้ครับและที่สำคัญคือเซวายังประกาศตัวแทนอยู่นะครับ
โทรหากล้วย
ก็คือถ้าท่านที่สนใจจะมาเป็นตัวแทนนะครับ ถ้าเป็นนักศึกษาก็ดีเลย ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยแล้วก็ขับรถมา ไม่ต้องให้เขาเลือกเราสามารถเลือกใช้ชีวิตของเราได้
ใช่
เซวาให้โอกาสเราได้
โอ้โหสุดยอดครับ สุดยอดครับ โอ้ยพี่สอนแม่งสุดยอดอ่ะคือพูดเลยอ่ะแล้วเราแบบมีตะกล้องเรามานะ
เพิ่งเห็นว่าอยู่ตรงนู้น
ใช่ สุดมากสุดจริงๆ สุดสุดนี่คุณวุ้นเส้นไปเนี่ยอุ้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 ยมัน ดูดิ
ตัวใหญ่มากนะ
ดูดิตัวมันใหญ่มากเลยดูดิ ดูดิ
เห็นอย่างเงี้ยตัวต้องประมาณแบบ
ดูดิ
เต็มจาน
ไม่เต็มจานน่าจะครึ่งของตัวคนได้
เออสุดอ่ะ
เต็มจานนี่อร่อยนะ
หนิงทาลิปของTree Concept ค่ะสีอมส้มหนิงซื้อส้มกับชมพูมาผสมกันค่ะลิป ชอบ Tree Concept นะคะ เดี๋ยวหนิงจะขออนุญาตลงไปถ่ายรูปนิดนึงนะก็เอาบรรยากาศสวยๆนะคะบรรยากาศคือไปทุกที่ก็เช็คอินมาฝากทุกคนทุกที่เลยนะคะขอฝากร้านหน่อยสิคะทางนี้
ฝากร้านเลย
ฝากร้าน
ฝากร้านหน่อยนะคะ
ฝากร้านหน่อยค่ะสั่งซื้อได้ที่เซวาคอเซนเตอร์นะคะ
ค่ะ
ค่ะเซวา underscore
ค่ะขอไปถ่ายหน่อยนะ
นะครับ
มาขอถ่ายหน่อยพี่แป๊ะถ่ายให้หญิงหน่อย เย้
ระหว่างนี้ดูคุณหนิงโพสนะคะเป็นซุปเปอร์โมเดล เป็นโมเดลตัวแม่นะคะ พี่หนิงพี่หนิงอย่าเดินไปค่ะเลยอีกนิดนึงก็ลงน้ำแล้วนะคะ <laughs> เอาอาจารย์ก็ อ๋อสงสัยจระเข้อยากว่ายน้ำแน่เลยค่ะ <laughs> ดูนะฮะการโพสของคุณหนิงปณิตานะฮะถือว่าแบบซุปเปอร์โมเดล อุ้ยพี่หนิง
ตกใจ
อะไรอะ อย่าโพสเยอะเกินไปค่ะแม่หนิง รอชมอันนี้เป็นเบื้องหลังนะฮะเดี๋ยวรอดูภาพสวยๆจากคุณหนิงปณิตาว่าจะออกมาเป็นยังไงนะฮะเพราะว่าบรรยากาศคือแบบดีมาก
มีแดดแต่ว่าอากาศเย็น
ภูเขาข้างหลังแบบมีแดดมีหิมะบนยอดเขา
สบาย
คุณหนิงตกนะ ถ่ายคลิปไว้เลยค่ะรอดูจังหวะคุณหนิงลงน้ำค่ะทุกคนเรียกกันมาเยอะมาดูคุณหนิงลงน้ำค่ะ มาลงใกล้ถึงทะเลสาบเจนีวา ไม่มาทางเยอรมันบ้างเหรอคะต้องบอกว่าเป็นตัวแทนเซวาเดี๋ยวล็อตหน้าจะมีไปเที่ยวอีกใช่ไหมพี่เช่ไปที่ไหนนะ
ใช่แล้ว
โอ้เยอะแยะไปหมดเลยอะ
ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นก็พาไปมูเนาะจะได้
เดี๋ยวพาไปมูที่มาเก๊าฮ่องก
ไปมูที่ฮ่องกงมาเก๊าก่อนนะครับ
ง แล้วก็เดี๋ยวเห็นตัวแทนเล่ามาบอกอยากไปญี่ปุ่นอีก
แล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะมีทริปญี่ปุ่นไปเล่นหิมะกัน
ใช่ เลิศ
ทริปสำหรับตัวแทนพาเด็กๆไปได้ด้วย
เห็นบอกว่าสมทองก็จะมีไปลอนดอนจะบ้า ไปเดินสายเที่ยวอย่างเดียวอุ้ยคุณหนิงอะดูจังหวะคุณหนิงค่ะเก็บไว้เลยค่ะ โอ้ยอันนี้นะคะอันนี้เป็นปราสาทที่อยู่เบื้องหลัง คุณหนิงคะจะมาลงเล่นน้ำแถวนี้ไม่ได้นะคะ จะมาตกน้ำแถวนี้ไม่ได้นะคะ
เอาวุ้นเส้นมาแล้วมา
คุณเส้นมาแล้ว
อ่าฮะ
ไม่ต้องงงค่ะแต่กล้องอยู่ใต้ต้นไม้ค่ะเข้าไปเลยค่ะ เอ้าตกใจนึกว่าเปลี่ยนเสื้อ กลับด้านได้ด้วย
อ่ะมา
เห็นไหมเป็นตัวแทนเซวาเลิศ
เดี๋ยวไปเช็คอินที่ไหนเดี๋ยวเราจะ
มาบอกซิเซวามีอะไรบ้างพี่หนิง
มาฝากนะคะแต่ที่สำคัญเลยหลายๆคนถามมาตลอดว่าเราสามารถขายคู่กันได้แล้วหรือยังกับเซวาโสมดำนะคะแล้วก็
สมทอง
โสมทองสองตัวนี้ตอนนี้มีโปรโมชั่นคู่กันนะคะแถมไปนะน้ำตบโสมอีก6ซองนะแล้วก็ overnight cream mask 2แล้วก็ mask sheet อีก1บอกเลยว่าอันนี้คือโปรโมชั่นที่สุดปังมากๆคุ้มที่สุดโสมดำเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วทุบฝ้าตัดวงจรฝ้าส่วนโสมทองเนี่ยนะคะจะทำให้หน้าเราเนี่ยฟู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 
คุ้มที่สุด
หน้าเด็กเหมือนคุณเจนนี่นะกันเหี่ยวกันแก่กันย่น อะไรติดฟัน นี่
เร็วมาก
เรียวมาก
เยอะมาก
นะสองตัวนี้ใช้คู่กันนะรับรองว่าฝ้าก็ไม่มีผิวก็ฟูเหมือนเขาไปทำรีจูรัน
คือแบบได้
ใช้โสมทองเหมือนทำรีจูรัน
สวยด้วยได้อาชีพด้วย
สวยด้วยได้อาชีพด้วย
ได้เที่ยวด้วยที่สำคัญคือได้เที่ยวนะคะพูดเลย
ใช่ได้เที่ยวด้วย
โสมดำอันนี้เป็นทริปที่2แล้ว
อันนี้โสมดำทริปที่ 2ทริปที่3แล้ว2หรือ3
3
เพราะไม่เราไปพัทยาล่องเรือยอชต์
2 3 แล้วทริปที่ 3แล
คาตามารัน
พัทยาเกาหลีแล้วก็อัน
้ว ใช่
ก็มาที่นี่
นี้มา สวิสฝรั่งเศส
ใช่แล้ว
ใช่สวิตฝรั่งเศส
แล้วเดี๋ยวจะมีไปมาเก๊าฮ่องก
ไปมาเก๊าฮ่องกงแล้วก็ไปญี่ปุ
ง ญี่ปุ่น่สมทองเนี่ยกำลังจะเริ่มทริปใหม่
น อันนี้ทริปใหม่ก็จะไป
มาแล้วก็จะไปที่ลอนดอน
ลอนดอน
ลอนดอนด้วยอ่ะ
ครับ
ตายแล้ว
คือต้องบอกว่าสองตัวนี้นะตั้งแต่เราทำออกมานะ
อยู่บ้านตอนไหน
อยู่บ้านตอนไหน
ไม่รู้
ไม่แต่ว่า
จะอยู่บ้านตอนไหนขายของตอนไหน
ไม่ได้แต่จะบอกว่าข้อดีของการทำงานแบบว่าออนไลน์อย่างพวกเรามันดีตรงไหนรู้ป่ะมันเที่ยวได้ด้วยไง
เที่ยวได้ด้วย
มันไม่ต้องจะ
ใช่
ไม่ต้องแพ็คและที่สำคัญ
ไม่ต้องแพ็คของ
คือถ้าบริษัทอื่นเราจะต้องสต็อกของแพ็คของเองส่งของเองอันนี้บอกเลยว่าเซวาไม่ต้องแพ็คของไม่ต้องส่งของเอง
เซวาจัดการให้
จัดการให้หมดทุกอย่างแค่หาลูกค้า รับออเดอร์แล้วก็ส่งคีย์ระบบเข้าหลังบ้านซึ่งหลังบ้านเนี่ยจะเป็นหลังบ้านของเซวาโดยตรงเราจะไม่มีของปลอมหรือยังบอกว่าตัวแทนของจริงของปลอมไม่ต้องกลัวเพราะตัวแทนน่ะของปลอมก็หาของไม่ได้เพราะตัวแทนเนี่ยจะต้องหาของที่เป็นของจริงและของจริงมันจะถูกส่งออกจากระบบหลังบ้านของเซวาเท่านั้น
ใช่ บริษัท นั้น
ฉะนั้นคุณไม่จำเป็นจะต้องแบบว่ามีอะไรเลยอ่ะนอกจากแค่โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวแล้วมี
อืม
connection แล้วขายของ
ก็ตัวแทนเมื่อกี้นั่งรถมาก็เปิดคอม
ได้เลย
เปิดคอม
ทำออเดอร์
ใช่
ทำออเดอร์
งงมาก
ใช่
ใช่ก็คือ
มาเที่ยวไปด้วยก็ทำงานไปด้วยเลิศนะ
ใช่ก็คือคีย์ออเดอร์
มือถือเครื่องเดียวก็ได้
นะมือถือเครื่องเดียวคีย์ออเดอร์เข้าหลังบ้านเรื่องคลิปการตลาดต่างๆทางเราก็มีการจัดการให้จัดเต็มเพื่อจะเอาไปช่วยในเรื่องของการโปรโมทนะคะ
จัดเต็ม
เป็นไกด์ขายเซวาได้ไหมคะ
อะไรนะคะ
เป็นไกด์ขายเซวาได้ไหมคะ
ได้ทุกอาชีพขายเซวาได้หมดแล้วบอกเลยว่ามันดีจริงๆมือถือเครื่องเดียว
ไกด์ก็ซื้อไปให้เด็กที่บาร์โฮสไทย
นี่นะคะคือโสมทองและโสมดำใช้คู่กันปังมากๆเลยนะคะ ก็คือช่วยปัญหาทุกอย่างจริงๆที่ทุกคนมีปัญหา
ค่ะ
อย่างเช่นแดดตอนนี้เนี่ยมันทำให้หน้าของเรากลับไปนะ
โอ้โห
ต่อให้อากาศหนาวแต่โดนแดดแบบนี้ ก็จะเสี่ยงกับการเป็นฝ้ามากๆ
ใช่
แต่ถ้าเกิดเรามีโสมดำแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็คือเราใช้ไปทุกวันน่ะฝ้ามันก็จะตัดวงจรใช่ไหมพี่หนิงใต้ผิว
ใช่แล้วตัดวงจรใต้ผิว
มันก็ทำให้เมลานีนที่ทำให้ผิวเข้มเนี่ยไม่ขึ้นมาข้างบน
ใช่แล้วเสร็จนะถ้าเราใช้ควบคู่กับโสมทองนะยิ่งดีเลยอ่ะเพราะโสมทองอ่ะเวลาเราใช้แล้วอ่ะหน้าเราจะฟูฉ่ำและที่สำคัญมันมีเปปไทด์
ใช่ ใช่
8เปปไทด์ 8เนี่ยมันทำงานเหมือนโบท็อกซ์ซึ่งทำให้ผิวเราเนี่ยมีความกระชับ
ต้อง ค่ะ
แล้วมันยังมีการเติมออกซิเจนให้กับผิวฉะนั้นเนี่ยพอสองตัวอยู่รวมกันน่ะฝ้าก็หายผิวก็ฟูผิวก็ไม่เยินไม่เหี่ยวผิวเด็กใส
ผิวเด็กมากจะบอกว่าโสมทองเนี่ยนะคะ ชัดเจนเรื่องการลดริ้วรอยมากๆเลยเพราะว่าเราใส่สารสกัดไปเยอะมากๆและเทคโนโลยีโสมทองเนี่ยนะคะ
บอล ถ่ายนี้ก่อน
เป็นเทคโนโลยี
อืม
ถ่ายรูปให้ฉัน
ที่เป็น เอกสิทธิ์ของเรานะคะ เจ้าแรกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เห็นว่าเราใช้ทั้งโสมดำโสมขาวโสมแดงไปหมดแล้ว
ค่ะ
ลองโสมทองนะคะ ตัวนี้เนี่ยอย่างที่พี่หนิงบอกช่วยให้ผิวฟูขึ้น ผิวฟูขึ้นคืออะไรหลายคนจะไม่เข้าใจ
คนจะไม่เข้าใจคือเวลาที่เราเห็นผิวเราแล้วเวลาเรากดผิวอะผิวมันไม่เด้งอะนึกออกป่ะ
คือเหมือนกับไม่มีคอลลาเจนอะใต้ผิวนึกออกไหมมันเหมือนผิวคนที่แบบมีอายุอะไรแบบนี้
ไม่มีคอลลาเจนใช่ ใช่แล้วผิวอะเวลามันหย่อนคล้อยแล้วมันตกเนี่ยรูขุมขนก็จะกว้างแล้วมันก็จะแล้วมันเหมือนมันจะ
ใช่ มันดิ่งลงอะนึกออกป่ะจากเมื่อก่อนตอนเด็กๆอะผิวเราจะลิฟขึ้น
มันดิ่งลง มันจะลิฟตึงอย่างเงี้ย
ทุกอย่างจะลิฟอะไม่ต้องผิวอย่างเดียวคือหน้าเราด้วยแหละ
ใช่
หน้าเรานะคะ ถ้ายิ่งอายุมากขึ้นมันก็จะตกตกตกลงไปเรื่อยๆใช่ไหมเพ่ราะฉะนั้นเนี่ยมันยืดหยุ่นเยอะไงพี่หนิงการเราก็
ใช
เราก็ช่วยในการฉีดโบท็อกซ์ถูกไหม
ใช่เราก็ต้องยอมรับเราก็ฉีดโบท็อก
เราก็ช่วยในการฉีดโบท็อกซ์แต่ว่าเราไม่สามารถฉีดโบท็อกซ์ได้บ่อยเพราะฉะนั้นการบำรุงทุกวันอย่างมีวินัยเนี่ยนะคะ
ใช่
อันนี้จะเป็นตัวช่วยของคุณที่ไม่ต้องเข้าคลินิกบ่อยเลย
จริงการเข้าคลินิกเพื่อไปฉีดเพื่อไปแก้ไขหนิงว่ามันทำได้หมดเราก็ทำเราไม่ปฏิเสธแต่เสียเงินแพงกว่าการใช้ครีมดีๆเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาก่อน
อืม ใช่ค่ะ
แล้วเรื่องผิวนะอันเนี้ย confirm ได้เลยเพราะทุกคนก็รู้อยู่แล้วพวกเราก็เข้าคลินิกกันเนอะแต่ไม่ว่าจะเป็นเลเซอร์ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่มันดีไหมมันดีแต่ผิวอะที่มันจะได้ความผิวแข็งแรงผิวเด็กผิวฉ่ำจริงๆอะยังไงมันก็ต้องให้อาหารผิวทุกๆวันจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะการบำรุงสำคัญมากๆเลยนะคะก็บำรุงทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะคะสิ่งที่สำคัญมากๆก็
พี่โกกับพี่หนึ่งเดินไปนู่นเขาบอก แต่พี่เอามุมนี้ก่อนไหมล่ะ
ค่ะ
คือเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพจริงๆแล้วก็อย่างพวกเราเนี่ยเราอยู่กันมาแบบหลายปีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ
ใช่ ใช่แล้ว
ลูกค้าของเราก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีปัญหาแบบนี้แหละ ทั้งแบบหนูมีปัญหาเรื่องหน้าแก่สิวขึ้นทุกปัญหาอะทุกปัญหาเลยนะ
อ่า
สิวขึ้นหน้าแพ้ง่าย เพราะว่าผิวคุณไม่แข็งแรง
ถูกต้อง
คุณก็ต้องเริ่มจากเปิดผิวด้วยการใช้โสมแดงก่อนเลยนะคะตัวโสมแดงตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวเปิดผิวที่ทำให้รูขุมขนกระชับขึ้นด้วย
ถูกต้อง
ซึ่งเมื่อก่อนเครียดมากเลย
ใช่
เวลารูขุมขนกว้างแต่งหน้าไม่ติดเงี้ยต้องไปเลเซอร์จี้จี้จี้ให้มันร้อนๆใช่ไหม
ใช่ ไม่แล้วเวลาจี้จี้เสร็จอะตรงเนี้ยมันก็จะเป็นสะเก็ดสะเก็ดเราก็จะทำงานไม่ได้อีกนะ
ไม่ แล้วมันทำให้ผิวบางขึ้นด้วยก็คือไม่ควรทำบ่อยมาก แต่ว่าการบำรุงเนี่ยสามารถทำบ่อยได้ทุกวัน
อือหือ
แล้วมันจะยิ่งดีขึ้นในทุกๆ
ใช่
step นะคะ
ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ว่าร่างกายเรายังต้องกินอาหารทุกวันใช่ป่ะ
ค่ะ
ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะว่าเลเซอร์ไม่ใช่อาหารผิว
อืม
เลเซอร์เนี่ยจัดการได้ตรงผิวแบบตรงสิ่งที่มันเกิดปัญหา
เขาเรียกว่าโครงสร้างของผิวมากกว่า
ถูกต้องเลเซอร์ใช้เวลาที่ผิวเราเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วแต่ครีมบำรุงคืออาหารผิวดังนั้นผิวของเราต้องกินอาหารทุกวันดังนั้นพื้นฐานเลยก็คืออาหารผิวที่ดีจะทำให้ผิวหน้าของคุณแข็งแรงแล้วค่อยไปใช้พวกเลเซอร์เก็บกรอบหน้าเก็บโครงหน้าหรือว่าแต่งเติมสารพัดอย่างนิดๆหน่อยๆแล้วเราจะประหยัดขึ้นและที่สำคัญมันจะยืดอายุในการที่เราจะมีความเด็กได้นานเพราะถ้าเราไปทำเลเซอร์หรือไปฉีดอะไร
ใช่
เรือมานี่เหรอ
เนี่ยนะเยอะๆตั้งแต่
เยอะเลยนะ
เราอายุน้อยๆ
อืม
คำถามคือโตขึ้นไปอ่ะมันจะยังไง
เอาอะไรอยู่ล่ะ
เอาอะไรอยู่บางคนดึงหน้าตั้งแต่40ก็ไม่ใช่นะ
เรา เริ่มบำรุงตั้งแต่ตอนนี้แหละ หลายคนถามว่าอายุเท่าไหร่ถึงจะเริ่มใช้ได้นะคะจริงๆอ่ะทั้งสองตัวนี้นะคะ
ค่ะ
25 เป็นต้นไปก็สามารถใช้ได้แล้ว เด็กวัยรุ่นก็สามารถใช้ได้แล้ว เพราะว่าทุกอย่างเป็นสารสกัดจากธรรมชาติจริงๆ
ค่ะ
ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ว่าเฮ้ยเราต้องอายุมากก่อนถึงค่อยดูแล
ใช้แล้ว
ต้องดูแลได้แล้วนะคะตั้งแต่วันนี้เลย
ใช่แล้วตั้งแต่วันนี้เลยคุณโบค่ะคุณโบเลขานะคะไม่ตามเจ้านายมาแต่ไปขายเซวาอยู่นะคะ
จริงเหรอเลิศมาก
ไปขายเซวาอยู่นะพอรู้ใช่ไหมคะว่าตัวแทนอยู่ตรงแถวๆนี้เยอะแยะนะคะ
เนี่ยพี่หนิง
คุณจะมาลาออกจากอาชีพเลขาไม่ได้นะคะคุณ
พาเที่ยวก่อนพาแฟนๆเที่ยวต่อ
ไม่ได้นะคะ ไม่ได้นะคุณนะ
โอ้ยดูเรือมาอย่างที่อะไร
เรือมาเรือสวยมากฝากร้านหน่อยฝั่งนี้ร้านอะไรจ๊ะ
@เซวาค่ะ
@เซวานะคะ
ซื้อปีกก็ได้ มีของแถมให้ทุกชุด หรืออยากจะมาเป็นตัวแทนมาอยู่กับพี่แอก็ได้นะคะ @
เขาก็จะลงนี่จะตึ้ง
เซวา add มาคุยกันนะคะ
ค่ะพี่ดาวล่ะ
เซวาคอลเซ็นเตอร์นะคะ สามารถสมัครตัวแทนก็ได้ขายปลีกก็ได้นะคะ
อย่าลงมาจากเขานะ
ค่ะ
ของแถมมีเยอะทริปท่องเที่ยวมีเพียบทั้งปีค่ะ
โอเคค่ะฝั่งนี้ค่ะฝากร้านหน่อยเร็วฝากร้านหน่อยคุณฝากร้านหน่อยครู
สวัสดีค่ะ คุณแอนนะคะ @sewa_08 ค่ะ
ต่อแต่สั่งมาได้นะพวกครูแอนทำงานตลอดเวลานะคะ
ใช่ค่ะ สั่งมาได้เลยค่ะ
เพราะเรามีมือถือเครื่องนึงเราก็ส่งของไปที่บริษัทเนอะเดี๋ยวบริษัทส่งของแล้วแพ็คให้เราเอง
ใช่แล้วค่ะ ดีมาก
ครับ ฝั่งนี้ค่ะฝากร้านหน่อย
ค่ะสวัสดีค่ะ พี่อิมนะคะ สนใจสั่งซื้อนะคะ LINE @sewa98 ค่ะ
98ทางนี้ละจ้ามาเร็วฝากร้านหน่อยแล้ว ฝากร้านหน่อย
เซวานะคะ @เซวาเน็ตนะคะ เป็นเซวาคอมพานีค่ะ
โอเคค่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้มีใครฝากร้านยังพี่น้ำฝากร้านยัง ฝากไปแล้วเหรอ โอเคอุ้ยเรือเบลเลอร์เลยสวยจังดูสิ อุ้ยสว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 ย เอาฝั่งนี้ฝากร้านหน่อยฝั่งนี้ฝากร้านหน่อย ฝั่งนี้ฝากร้านหน่อยเร็ว
ไลน์แอดนะครับเซวา001ครับ
001ค่ะผู้บริหารฝากหน่อยค่ะCEO ฟุ้นค่ะ
ขายของขายของนะคะ ก็วันนี้ตัวแทน happy มากๆเลยค่ะที่อยากเป็นตัวแทนกับเราแล้วมาเที่ยวแบบนี้นะคะ ก็สมัครตัวแทนต่อได้เลยนะคะ ในทุกร้านของเซวาหรือว่าสอบถามเข้ามาได้ที่@เซวาไทยแลนด์ก็ได้นะคะ
ครับ
happy แบบนี้นะคะ
ใช่แล้วครับ อ่ะเดี๋ยวหนิงไปเช็คอินที่ไหนตรงไหนสวยๆนะ
เออ
ไปไหนต่อนะเดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้ดูไปกินข้าวก่อนแล้วก็จะแอบมาไลฟ์ให้ดูด้วยเพราะว่าจะได้แบบอาหารตาไปพร้อมๆกับพวกเราด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปกินข้าวกินข้าว คนก็อยากมาเที่ยวกับเรา
เย้วันนี้ครอบครัวเราแบบแข็งแรงขึ้นกันเยอะมาก
พาไปดู
คุณโบค่ะคุณโบ
ไม่เสียตังค์สักบาท
ทริปนี้ไม่เสียตังค์
ฮะไม่เสียตังค์สักบาทนะตัวแทนเรา
ไม่เสียตังค์เลยค่ะเที่ยวฟร
ได้อยู่ที่ไหนไปเห็นีไปดูในไอจีพี่วุ้นกับพี่หนิงได้เลยนะคะไปไหน
แถมมีรางวัลด้วยนะ
อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะเขาคุยกระเป๋าเรา
ไม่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 
กระเป๋าเรายังอยู่
จ่ายเลย
เห็นไหมเห็นไหมเราก็ต้องเล่นตลกนิดนึง
เดี๋ยวว่า
เออ
เวลาอยู่ต่างประเทศใครชนเราเราต้องตกใจนิดนึง
ก็ตกใจนิดนึงนะก็ ฝรั่งก็งงนิดนึงว่าไลฟ์
เพราะเรา ว่ามันทำอะไรของมันอยู่
คืออยู่เฉยๆไหม
ต้องไปดูไอจีพี่หนิงพี่วุ้นแล้วไปดูว่าเราไปเช็คอินที่ไหนซึ่งที่เนี้ย
ใช่เที่ยวฟรี กินหรูอยู่สบายกับเซวานะคะ
แถมมีรางวัลด้วยครับ
เอ อถูกต้อง
ให้กับตัวแทน
ช่วยไปกดไลค์ชุดว่ายน้ำของ
พวกเรา
สองป้าหน่อยนะตอนเด็กๆจ๋า
ใช่ใช่เราก็ยังไหวกันอยู่เนาะ
เราก็ยังไหวอยู่นะแซ่บๆอยู่นะ
ไหวกันอยู่ แต่คนอยากมาเที่ยวกันเยอะมากๆเลยแต่รับรองว่าปีนี้เซวาพาเที่ยวทั้งปีถ้าใครอยากรีบเริ่มตอนนี้ก็คือสามารถสมัครได้เลยและสะสมยอดก็จะมาเที่ยวกับพวกเราแบบนี้นะคะ
ใช่แล้ว มีคนบอกว่าพี่หนิงกินน้ำเยอะๆนะคะวันนี้ไม่ค่อยได้กินโบเพราะอะไรรู้ป่ะกลัวปวดฉี่เพราะเราเดินทางตลอดไงกลัวปวดฉี่แล้วก็มีปัญหาไงว่าจะต้องแบบ ให้คนอื่นแบบว่าต้อง drop ต้องจอด อยู่เมืองไทยทำหน้าที่ดีๆเดี๋ยวสิ้นเดือนเจอกันนะคะฝากดูแลตัวแทนเซวากันด้วยทุกคนเลยนะคะ แต่มานี้ happy ดีนะแล้วก็มีความสุขมากๆบอกเลย ขอบคุณค่ะบอกว่าได้เห็นรอยยิ้มพี่หนิงแล้วโอเคหลังจากนี้จะไม่มีใครเห็นน้ำตาหนิงแล้วนอกจาก เวลาอึไม่ออก นี่หนิงมานี่หนิงไม่เข้าห้องน้ำมาแบบ2 วันแล้ว3 วันเลยเนี่ย ทำไงเนี่ยอุ้ยเสียงอะไรอ่ะ อ่ะเดี๋ยวไปเช็คอินที่ไหน สวยๆนะจะเอาบรรยากาศการเที่ยว มาฝากอีกเพราะว่าเดี๋ยวเที่ยวสวยทุกที่เลย นะคะอย่าลืมนะถ้าสมมติว่าใครหาอาชีพเสริม แล้วอยากที่จะมาเป็นตัวแทนกับเราคือใช้แล้ว happy แล้วดีก็มาเป็นตัวแทนร่วมกันกับเซวานะคะแล้วก็สวัสดีตัวแทนทุกคนที่บางคนไม่ได้มา คิดถึงนะคะก็จะพูดถึงกันตลอดว่าใครได้มาบ้างใครไม่ได้มาบ้างบางคนก็ติดภารกิจนะแต่แน่นอนที่สุดทริปต่อไปหนิงว่า เห็นบอกว่าทริปต่อไปอ่ะ3 คันรถเลยป่ะเพราะว่าไปฮ่องกงมุง
ใช่ค่ะพาไปมูค่ะ
ใช่ป่ะทริปต่อไป
กลับมารวยทุกคนรวยเพราะขยันนะคะ แล้วก็เฮงด้วยค่ะ
ใช่เพราะทริปต่อไปเราจะไปฮ่องกงไปมาเก๊า
ใช่
ใช่
เราจะหาซิงแสที่แบบเบอร์แบบสุดเลยอ่ะ
คือเวลาไปที่ฮ่องกงเนี่ยหลายคนเห็นว่าเฮ้ยพวกเราเนี่ยไปไหว้กันที่ไหนไปมูกันยังไงทำไมแบบว่าปังๆอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครอยากไปทริปนี้เนี่ยเราจัดให้เป็น100 คนเลยนะ รีบขายเยอะใช่
รีบสมัครเลยค่ะ รีบสมัครตัวแทนแล้วรีบขายนะคะ
เราจะจัดแบบทริปดีๆนะคะ พากินดีอยู่ดี ปังแบบมูมูให้ปังเหมือนพี่หนิงเลยนะคะ
เอาเหมือนพี่หลายๆคนบอกว่าเอาเหมือนพี่จริงเหรอ
รวยค่ะ รวยคนนี้
เอาเรื่องความแบบทำงานเนอะแต่เรื่องอื่นขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยมีชีวิตที่มีความสุขไปแล้วบ๊ายบายค่ะ
ขยันขยัน บาย